มา
พัดเดี๋ยวมึงได้บวกอะพัด
กูชักปืนรอเลย
ทำไมอ่ะ
อาวุธอ่ะอาวุธอ่ะขวานอ่ะขวานอยู่ไหน
พักขวานอยู่ไหนพักขวานอยู่ไหนเออก็
นี่นี่นี่
โอ้โหไอ้
โอ้โห
โอ้โห
เหี้ยพัดมาดิเอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิ
เฮ้ย
เอาดิ
เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
พ่อมึงอะใครจะไปรอด
ไหวแล้ว
ตัวใครตัวมันนะ
โอ้แน่นชุดด้วย
เออ วะ
โอ้
เอาดิเอาดิ
นี่เอาดิ นี่
กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว ขึ้นบ้านแล้วขึ้นบ้านโอ้โหมันโดด ขึ้นบ้านแล้ว ฟ้าจะขึ้นมาเร็ว
สู้อ่ะรู้จักปะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาข้างหลังพี่
โอ้ยเฮียฟ้าเหนื่อยมากขึ้นบ้านนะ
โอ้ย
ฟ้าขึ้นบ้านนะเอาอยู่เร็วขึ้นมา ไปแล้วแล้ว
ให้คนใหม่อ่ะ ให้พัดอะตียิงอ่ะมันจะได้แต้ม
ไอ้พัด
fame point
ไอ้พัด
เออไหนขอปืน
เอาไอ้พัดเอาปืนมาเด
up
หน่อยดิ
ี๋
มัน up fame point มัน
ยวเอาปืน ให้เดี๋ยวเอาปืนให้
up fame point มัน up fame point
เดี๋ยวปืนให้ ปืนอยู่ไหนวะ
มันกระโดดได้เนาะ
ดู Admin แม่งยืนมอง
แอดให้กำลังใจ
ปืนไม่มีกระสุนแล้วอะ
เฮ้ยขึ้นมาแล้ว
ไม่มีกระสุนแล้วกูไม่มีกระสุนเลย
มันต้องใช้ขวานสู้
ขวานขวานเอาขวานก็ได้ขวานก็ได้
เอาดิเอาดิจามแม่งดิ
ขวานขวานขวาน
จามมันวะจามมันเออจามมันดิ จามมันไปจามมันเดี๋ยวกูสร้างบ้านให้ เดี๋ยวเรียกว่าโดน Zombie ตีทุกครั้งต้องพันผ้าด้วยนะเดี๋ยวเลือดไหล
โอ้อันนี้ก็สร้างบ้านต่อแล้วไม่สนใจผี <laughs> ชิลเกิน
บวกกันไปเลย
ไปไหนอ่ะ
มันดูผมอยู่ครับ
พัดบวกอยู่พัดเอาเลยเอาดิเอาดิเอาดิ
แอดอยู่หลังบ้านเลย เหมือนมาให้กำลังใจ
เฮ้ยลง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  ลงโอ้โห ไปแล้วไปแล้ว ลูกลากตีนมาเฉย จิตใจทำด้วยอะไร
ขอบคุณครับแอดหายไปไหน
โอ้ดูดูดูมันมองเลย
ผมไปเอาขวานแป๊บนึงได้ไหมพี่ผมเก็บไปในบ้านแล้วอะ
อ่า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 มาดิมาดิ เออ
ตัวนี้มันอึดจริง
ใส่เกาะใส่เกาะ
ๆนี่ตาย
เออตายละ
เฮ้ยมีคนเล่นอีเวนต์ว่ะ
กูสร้างบ้านให้
ลองคอมใหม่หน่อยเด้
ไปเลยพี่เดี๋ยวผมสร้างบ้านก่อน
เอ้าเฮียเข้าไม่ได้ fame point ไม่ผลไอ้เหี้ยบ้า
กูสร้างให้ มึงอยู่พันกูสร้างให้มึงอยู่
fame point ไม่มีเล่นไม่ได้
อ้าวมันต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ
ทำกางเกง
ใส่10ลง
โอ้โหไม่ถึง10เหรอ
มี-7อะลุงตอนเนี้ย
โอ้โหติดลบมาแต่ไกลเลย
<laughs>
ลุงเปิดประตูรั้วให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมจะไปเอาไม้
นะครับ
อืม
เดี๋ยวแม่ชื่ออย่างเดียวแจ็คเทเลอร์
ถ้าเราเนื้อ Zombie มันกินได้แจ๋วเลย
แล้วฝั่งหนูมีบ้านด้วยนี่หว่า
หั่นผ้าไปทำกระสอบทราย
บ้านใครอ่ะ
ครับ
ไหน
นั่นน่ะ
นี่ไงสร้างให้อยู่เนี่ย
ไม่ตรงข้างนอกลุงออกมาหน้าบ้านเจอเลย
นี่แหละบ้าน
ไหน
เพื่อนบ้านนะ
เห็นปะเนี่ยมองไปเห็นเลย
อ๋อ
มีดมาแล้วครับ
บ้าน บ้านวัสนัย
<laughs> ใครคือวัสนัย
<laughs>
นี่ไงเหลี่ยมเนี่ยนะ
พัดสร้างบ้านดิพัด
ยิงสบายเลย
ปั๊บปั๊บปั๊บ
หืม
สร้างบ้านมาเดี๋ยวกูสร้างได้
ปั๊บปั๊บ
มึงอัพ engineer มาเท่าไหร่
แหละ อ่าเกือบเต็มอ่ะ
เนี่ยมันก็สร้างได้
ถ้าเราหั่นผีมันได้เลยนะครับ
มันไม่ได้อะมันกินไม่ได้ดิ
อ๋อมันกินไม่ได้เหรอครับ
พัดมาเชื่อกูพัดมาเชื่อกูนี่ดิมันเชื่อกูตัดไม้
ใช่ในนี้มัน ไอ้ไอ้
ครับ
ขอที่ตัดไม้หน่อยดิ
ตัดผ้าก็ได้ตัดผ้า
นี่
พี่จะเอาอะไรครับพี่
ตัดผ้าเนี่ยให้เป็นชิ้นๆ
เอามึงขวาน
จะค้าเป็นกระสอบทราย
มึงก็ใช้ได้ขวาน มึงอะขวานมึงอะไปหาต้นไม้เลยเออ
เหรอพี่
เอา
ตัดผ้าใช่ไหมพี่
อ๋อแสดงว่าตรงนี้ตัดไปหมดแล้วพัด
<laughs>
ตรงนี้ตัดไปหมดแล้ว
ได้ครับพี่ ผีหมดแล้วนะพี่ Admin ไปแล้วยัง เห็นไหมไปกวนเขา <laughs> เขาจัดให้เลย ดีได้มีหลังคาอยู่เนี่ย
โอ้เหมือนไปขโมยดาบเขา
อืม
ต้องถือ
ไม่ไม่ใช่
กูต้องถือเป็นทีละ <laughs> ไม่มีรถเหรอ่ะ